เรื่องที่คุณจะได้รับรู้แบบด่วนๆ คือเรื่องอะไร ขอให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ The Moon เรื่องอะไรคะ The Moon เรื่องที่คุณ เรื่องที่คุณมีความกังวลอยู่ในตอนนี้นะคะ คือเรื่องอะไร The Moon การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อ อือหือ เรื่องที่คุณจำเป็นจะต้องรู้แบบด่วนๆก็คือ คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเลย มีการเปลี่ยนแปลงแบบภาพรวมใหญ่ๆเลย การเปลี่ยนแปลงของคุณในครั้งนี้นะคะ จะนำคุณไปสู่ความมั่นคงในชีวิต มีความมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าการเงินจะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้นแบบมากๆ บางคนตั้งตัวได้เลย เป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนพูดคำว่ามหาเศรษฐีได้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่คำว่าเศรษฐีหรือคนรวยเนาะ King of Pentacles นะคะ เป็นราชาแห่งเงิน ชีวิตคุณกำลังจะก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ หากตอนนี้คุณยังมีความรู้สึกกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะนำคุณไปสู่สิ่งไหน หรือว่ามันจะเป็นยังไงผลจะเป็นยังไงถ้าหากคุณจะเปลี่ยนแปลงในตอนนี้นะคะ มันเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณอยากเปลี่ยนอยู่แล้ว แล้วก็เตรียมตัวแต่ว่ามันมีความกลัวความกังวลใจอยู่ว่า เปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไง เปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นไหมนะคะ แต่ในใจคุณลึกๆเลยค่ะ คุณอยากเปลี่ยน แค่คุณอยากรู้ผลลัพธ์แค่นั้นเอง บางคนหาคำตอบแล้วเผอิญมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ นี่คือคำตอบของคุณ บางคนอยากโยกย้าย บางคนอยากเปลี่ยนแปลง บางคนอยากเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือว่าขยับขยายธุรกิจ คุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะ บางคนอาจจะทุนน้อย หรือว่าอาจจะยังไม่พร้อม คุณอาจจะมองไม่เห็นทางนะคะ อาจจะมองภาพรวมที่ความสำเร็จของคุณ หรือว่าหนทางที่คุณจะทำเนี่ย มันมองไม่ออก แต่ให้คุณเชื่อสัญชาตญาณค่ะ The Moon แล้วก็ Temperance มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง มาให้คุณได้มั่นใจ มาให้คุณได้เชื่อว่าคุณสามารถเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ บางคนอาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ King of Pentacles สนับสนุนเงินทุนหรือการให้โอกาสได้รับงานใหญ่ๆ ได้รับอะไรที่มันแบบ คู่ควรกับที่คุณจะเปลี่ยนแปลงค่ะ ขออย่างเดียวคือให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ให้เชื่อใจในตัวเอง ให้ศรัทธาในชีวิตของคุณเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจักรวาลในตัวคุณเนี่ยพร้อมที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีมากๆ ชีวิตที่มั่นคง ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ หรือถ้าใครพร้อมอยู่แล้ว แต่อยากจะรู้ผลลัพธ์ อยากมองเห็นภาพ เนี่ยแหละค่ะ คือภาพที่คุณจะได้พบได้เจอ จะได้เห็นในวันที่คุณประสบความสำเร็จ ในวันที่คุณกล้าเปลี่ยนแปลง King of Pentacles โอ้โห ความมั่งคั่งร่ำรวย ความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงในจิตใจ แค่คุณจบปัญหาเรื่องการเงินได้ ชีวิตอื่นๆของคุณนะคะ จะราบรื่น มันจะอุดมสมบูรณ์ไปหมด มันจะ มันจะลงตัวไปหมดนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้คือ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อสัญชาตญาณในตัวเอง แล้วก็ศรัทธาตัวเองให้มากๆ แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จในการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากส่งข้อความนี้มาถึงคุณ มาให้คุณได้มั่นใจว่า ให้คุณได้เชื่อใจตัวเองเถอะ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณจะทำ จะนำความเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าที่คุณเป็นอยู่ปัจจุบันนะคะ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีความสมดุลในชีวิตในทุกๆด้านเลย อย่ากังวลนะคะ ให้มั่นใจ ถ้าใครกลัวก็ขอให้เริ่มทำตั้งแต่ตอนที่ยังกลัวอยู่ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ มันจะมีสัญญาณ มันจะมีสิ่งที่เหมือนโดนจับวางมาไว้เพื่อเรานะคะ ขอให้เราเริ่มก้าวแรก ให้คุณเริ่มก้าวแรกให้ได้ ตัดสินใจให้ได้ว่า ครั้งนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปให้สู่สิ่งที่คุณปรารถนา ไปให้สู่สิ่งที่คุณปักหมุดชีวิตเอาไว้ว่าคุณจะเป็นสิ่งนี้ให้ได้ คุณจะทำสิ่งนี้ให้ได้นะคะ ขอให้มั่นใจ ขอให้คุณมีพลังกาย พลังใจ พลังจิตที่ยิ่งใหญ่ที่เข้มแข็ง แล้ว แล้วคุณนะคะ จะได้รับความสำเร็จในครั้งนี้แน่นอน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ โอ้โห คุณจะจำตัวเองไม่ได้เลย คุณจะจำตัวเองในอดีตไม่ได้เลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากให้เชื่อมั่นว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีจักรวาลในตัวคุณ ที่คอยดูแลสนับสนุนปกปักรักษาคุ้มครองคุณ ช่วยเหลือคุณนะคะ คุณไม่ได้เดินคนเดียวจริงๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย สมปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ